าว ฮัลโหล โอ้ my god ทุกคนดูนี่สิ นี่ลังของเล่นมากมายเลย มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่คือเจ้าครอโคไดล์ จระเข้ เอ้ย เจ้าจระเข้ เดี๋ยวดูซิว่ามันทำไมมันไม่ร้อง เฮ้ย ทุกคน โอ้ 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 no จระเข้ ไปเลยตัวแรก นี่ตัวที่สองนะครับ โอ้ ว้าว my god let's go เย่ อุ้ย หางมันก็หลุดด้วยทุกคน ครอโคไดล์ ว้าว สไลเดอร์ไปเลย นี่เดี๋ยว ว้าว ไปเลย let's go เฮ้ elephant ช้าง ช้างนะครับ เจ้าช้าง เอ้า let's go สไลเดอร์ ตีลังกาไปเลยทุกคน ว้าว ไดโนเสารัส ไดโนเสาร์ สไลเดอร์ ตีลังกาไปนู่นแล้ว เจ้าลิงชิมแปนซี นี่ ลิงชิมแปนซี ชิมแปนซี ว้าว โอ้ เย่ สไลเดอร์ ตีลังกา เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง one two โอ้ พังซะแล้ว one two let's go elephant ช้าง เฮ้ Oh my god โอ้ ducks ducks เป็ด วู้ฮู้ one two three let's go ไดโนเสาร์ คอยาวด้วยนะตัวนี้ มีสองหัวด้วย ว้าว โอเค ไปเลย let's go อุ้ย อีกัวน่า อีกัวน่า ว้าว โอเค ลากันไปก่อนแล้วกันวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย